สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้เหมือนเหมือนเดิมนะคะ กับช่องเอมทารอตหนึ่งแปดเก้านะคะ ก็เสียงวันนี้ก็เหมือนจะหนักกว่าเมื่อวานนะ <laughs> ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ นะคะ แต่ถ้าวันนี้ใครฟังแล้วรู้สึกอึดอัดนะคะ ฟังแล้วแบบเออฟังเสียงเอ็มแล้วมันรู้สึกอึดอัดก็เลื่อนผ่านคลิปได้เลยนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะมาขอเช็ค อ่ะสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ของแต่ละท่านก่อนแล้วกันเนาะ ว่าช่วงนี้ เป็นอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ เจอสถานการณ์อะไรกันอยู่นะคะ ประมาณเป็นแบบไหนรูปแบบไหนเนาะ เดี๋ยวใช้พี่ไพ่นะคะ Oracle นะสามใบค่ะ <coughs> เสียงเหมือนจะหนักกว่าเมื่อวานนะคะวันนี้ ว้าว Higher Power นะคะ เอ่อ จักระที่หกตาที่สาม เปิดแล้วหรือเปล่าคะตอนนี้ ใครถ้ามาทางสายจิตวิญญาณสายพลังงานนะคะ การเคลียร์จักระ นะคะ ให้เห็นว่าน่าจะมีการเปิดของ ถ้าก่อนหน้านี้มันรู้สึกแบบ เวลาคุณทำอะไรแล้วมันเกิดความไม่มั่นใจ แก้ดูแก้ไขปัญหายาก ดูอะไรก็เหมือนจัดเรียงลำดับได้ยากนะคะ ความเป็นตาที่สามเนี่ย อ่ะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณอย่างเดียวนะ มันเป็นเรื่องของ เหมือนคุณ มันเป็นเรื่องของการมองออกมองไม่ออกด้วยอะค่ะ นึกนึกนึกออกไหมคะว่า สมมติเวลาคุณจะจัดการปัญหาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือคุณกำลังจะไปสอบหรือทำอะไรบางอย่าง เหมือนคุณหาจับต้นชนปลายเรื่องบางเรื่องไม่ได้ หรือกำลังจะแก้ปัญหาก็มองในทิศทางของการแก้ปัญหานั้นไม่ออกไม่เจอ แต่ตอนนี้ พอมันเหมือนประสบการณ์การหล่อหลอมจักระที่หกของคุณตาที่สามมันเปิด มันทำให้คุณแก้ปัญหาได้เข้าใจในเรื่องของทิศทางของปัญหา นะคะ แม้กระทั่งในเรื่องการทำงานก็ตาม เหมือนคุณจัดเรียงลำดับทุกๆอย่างณช่วงนี้ได้ดีมากขึ้น คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะณตอนนี้ ถ้าใครยังไม่เป็นกำลังจะมันกำลังจะเป็นในวิวิถีวิธีทางแบบนี้นะกำลังจะเกิดขึ้นนะ นะคะ บางคนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบผิดๆหรือมีการจัดเรียงลำดับความสำคัญแบบ แบบจัดเรียงลำดับอาจจัดเรียงลำดับตามความสำคัญแบบผิดๆมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มองว่า higher power ค่ะ ตาที่สามมันมันเกี่ยวกับในเรื่องของการแบบการจัดระบบความคิดได้ด้วยนะ การเข้าใจการมองออกนะคะ มองเห็นมองออก รู้ว่าจะต้องจัดการยังไง เข้าใจผู้คน รู้ว่าคนนี้คิดยังไงอะไรแบบไหนกับคุณอะค่ะ มันให้เห็นถึงการมองออกอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่าเดิมด้วย นะ ถ้ายังไม่เกิดขึ้นแสดงว่ากำลังพลังงานนี้กำลังจะเป็นของคุณนะ มันเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิตอะไรบางอย่างของคุณ น่าจะถึงเวลานะคะ เขาเรียกว่าอะไร ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของ บางคนเนี่ยสะสมประสบการณ์ เคยเคยเป็นไหมคะว่าบางทีเราเรียนวิชาเดียวกัน แต่คนคนนี้เข้าใจแบบเรียนครั้งเดียวเราเข้าใจเลย แต่เราเนี่ยต้องเรียนซ้ำสองซ้ำสาม ก็แบบเหมือนก็ยังแบบก็ยังไม่เข้าใจ บางคนอ่านหนังสือสอบอะค่ะ อ่านหนังสือรอบเดียวเราทำได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาอ่านซ้ำ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะต้องอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงจะเกิดความเข้าใจในองค์ความรู้ในเรื่องราวของหนังสือเล่มนั้น วิชานั้น กับเรื่องเนี่ย อันนี้เอ็มเปรียบเทียบให้ฟังอะนะ แต่นะตอนนี้เหมือนแบบ สมมุติว่าทุกคุณจะต้องไปอ่านหนังสือสอบ คุณแบบอ่านรอบเดียวคุณก็แบบ เอ้ย เข้าใจแล้ว หรือคุณกำลังเรียนหนังสืออยู่ก็ตาม หรือคุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม เหมือนมีคนอธิบาย คุณก็จะเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น คล่องขึ้นนะคะ แล้วเหมือนมันเป็นจังหวะเวลาอะไรบางอย่างของคุณ ที่แบบเหมือนองค์ความรู้ของคุณมันเปิด ความรู้ความเข้าใจของคุณ ประสบการณ์ของคุณที่มัน มัน มันถึงจังหวะเวลาของคุณนะคะ อืม ที่คุณจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจใน ใน ในหลากหลายเรื่อง เพื่อให้แบบหลายๆอย่างมันโฟลว์มันดีขึ้นนะคะ อืม น่าจะเป็นพลังงานเก่าๆของคุณที่เหมือนได้รับกลับมาได้วนกลับมานะ จริงๆอ่ะ เอ็มมองว่าแสดงว่า คุณอาจจะมีองค์ความรู้เดิม องค์ความรู้เก่า แต่มันก่อนหน้านี้มันอาจจะถูกปิดกั้นไว้ เอ่อ เวลาจะจัดการปัญหาอะไรหรืออะไร เวลาจะพูดอะไรหรือจัดการปัญหาอะไร มันดูรู้สึกยาก มันดูคิดไม่ออก ไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์อะไร ยังไง เออ เป็นแบบนี้ แต่สำหรับบางคน บางคนนะคะ ทำไมเขาดูแก้ไขปัญหาได้ ได้ดูง่ายจัง ทั้งๆที่บางทีอาจจะเป็นปัญหาเดียวกัน แต่เขาจะมีการวิธีจัดการความคิด ดูมันเป็นขั้นเป็นตอน แล้วมันดูแบบจัดการได้ดี ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ ทำไมฉันถึงจัดการดูมันยากกว่าเขา ทำไมฉันต้องอ่านหนังสือหลายครั้งกว่าถึงจะเข้าใจ หรือทำไมเวลาอาจารย์สอนแล้วฉันไม่เข้าใจ ฉันต้องไปอ่านหนังสือซ้ำ ทำไมไม่เหมือนเพื่อนคนนี้ อาจ อาจจะมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แต่เหมือนว่า ไอ้จริงๆอ่ะ มันเหมือนก่อนหน้านี้มันอาจจะถูกปิดกั้นอะไรบางอย่างไว้ก็ได้ มันเป็นพลังงานของเก่าของเดิมของคุณ มันเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างของคุณ ที่อาจจะยังไม่ถึงเวลา นะคะ ที่คุณจะแบบ ที่จะได้เรียน มัน มันเหมือนให้คุณไปเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ใช่ก่อน นะ เอ็มมองว่าตอนเนี้ย จักระที่สาม เอ้ย จักระที่หก ขอโทษค่ะ จักระที่หก ตาที่สามเปิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปอะค่ะ การจัดการ การจัดการปัญหา การแก้ไขสถานการณ์ ความรู้ความเข้าใจอะไรหลายอย่าง คุณจะเข้าใจได้มากขึ้น วางได้ง่ายขึ้น นะ เอ็มมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> เอ็มจะไอนะ อ่ะเดี๋ยว มาดูกันต่อนะคะ เมื่อกี้ตอนเอ็มจะแบบ กรีดไพ่นะคะ Judgment ก็ขึ้นนะ <laughs> อ่ะมาดูกันนะคะว่า แล้วตัวตนคุณเป็นอย่างไร พื้นดวงคุณเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้ไพ่มาเล่าเรื่องกันนะคะ โอ้ยห้าเหรียญนะ หลายๆคนที่ตอนนี้จักระที่สามกับกำลังที่กำลังจะเปิดค่ะ น่าจะมาเคลียร์ในเรื่องของเงินทองให้คุณได้ด้วย เอ่อบางคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมวิธีการหาเงินเขาดูมันง่ายมันคล่องจัง ทำไมเขาทำอะไรก็มันดูง่ายดูคล่องดูจัดการระบบได้ดีอะไรแบบนี้เนาะ แสดงว่าคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาภาวะทั้งเรื่องของการเงินความขาดแคลน นะคะ บางคนเป็นกระเพาะลำไส้ได้ด้วยนะ กระเพาะลำไส้ไม่ดีนะคะ เอ่อมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบ่อยๆ เตะนั่นชนนี่บ่อยๆ เส้นปลายประสาทที่ เส้นปลายประสาทที่เจ็ดที่สามไม่ดีหรือเปล่านะคะ ชาปลาย ปลายมือปลายเท้าอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ อืม แต่อย่างที่บอกค่ะ เหมือนพลังงานของเดิมของเก่าของคุณกำลังจะกลับมา จะทำให้คุณได้เห็นอะไรชัดมากขึ้น แก้ปัญหาสถานการณ์ อ่ากำลังจะหลุดแล้วจริงๆนะคะ สิ่งแวดล้อมของคุณเหมือนกำลังจะพยายามดึงคุณออก เหมือนสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างกำลังจะดึงคุณออกจากความโดดเดี่ยว จากความขาดแคลนนะคะ จาก จากการที่อาจจะแบบก่อนหน้านี้ทรัพย์ไม่เข้าเลยนะ อ่ะ The Emperor ก็มานะคะ บารมีเนาะ อาจจะเป็นครูครูครูบาอาจารย์ของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะไปอยู่ในจุดตำแหน่งหน้าที่การงานที่กำลังจะแบบก้าวกระโดดไปในจุดที่ดีขึ้นมากๆ เพราะมองว่าตาที่สามจักระที่หกเปิด การคิดการจัดการแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ อืม ทั้งๆที่คุณเป็นคนที่ทำอะไรมีการวางแผนดี นะ เป็นคนที่มีการวางแผนมีการจัดการที่ดีนะคะ แต่ตัวตนตอนนี้ดูขาดแคลน อ่า แล้วพื้นฐานจริงๆคุณเป็นคนมีทรัพย์อ่ะ ก่อนหน้านี้จริงๆเงินมันดูโฟลว์กว่านี้นะคะ แต่ช่วงนี้แสดงว่า คุณอาจจะกำลังถูก <coughs> บล็อกตาที่สามอยู่ก็ได้ นะคะ มันดูแบบ มันอาจจะเป็นภาวะทางจิตใจ ภาวะทางร่างกาย ใคร ภาวะทางร่างกายช่วงนี้อาจจะไม่ ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเหมือนเอ็มตอนนี้นะ <laughs> ภาวะทางร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็ความโดดเดี่ยวเนาะ อาจจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวคนเดียวนะคะ เอ่อ จริงๆในอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ทรัพย์ค่อนข้างจะราบรื่น แล้วก็โฟลว์ใครบางคนอาจจะทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ให้เห็นเป็นเงินก้อน อืม แต่จังหวะช่วงนี้อาจจะดูขาดแคลนสักนิดนึง อาจจะแบบมันมันเหมือนอาจจะมีอะไรบางอย่างมาดึงคุณให้มันให้มันไม่โฟลว์ไม่ราบเรียบอะค่ะแต่มองว่า มันจะหลุด นะดึงดึงต่อไม่ได้แล้วนะคะ อืมจริงๆด้วยนะทรัพย์มา เงินมาใครที่ทำธุรกิจหรือใครที่หน้าที่การงานนะคะ ก่อนหน้านี้แบบดูจัดการปัญหายากมากเลยอะ ก่อนหน้านี้เหมือนทำมาได้ดีแล้วเราจังหวะให้เห็นว่าจังหวะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าจัดการปัญหายังยังไม่ค่อยได้เป็นในทิศทางในแบบที่ควร หรือการเงินมันแล้วมันเลยส่งผลไปในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตไปด้วย นะคะมองว่าเดี๋ยวกำลังจะหลุดแล้วหกไม้เท้าขึ้นมานะคะหลุดออกจากภาวะอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีนะการเงินจะกลับมาดี การเงินจะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วกลายเป็นว่าในจุดที่คุณไปเจอมาค่ะความเป็นห้าเหรียญนะตอนเนี้ย พอคุณหลุดอะค่ะเหมือนบารมีจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ความเป็นบารมี อ่าการเรียนรู้ครบรอบอะไรบางอย่างในตัวตนคุณ การได้เรียนรู้การได้เข้าใจ ที่ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่แบบ จริงๆก่อนหน้านี้มันให้เห็นว่าทรัพย์มันโฟลว์นะ ทรัพย์มันโฟลว์การแก้ปัญหามันดี แต่มีจังหวะนี้แหละค่ะ ความเป็นห้าเหรียญขึ้นที่ตัวตน มันอาจจะยังมันอาจจะยังเปิดไม่เต็มที่หรือทรัพย์ถูกดึงถูกกดถูกทับอีกก็ได้นะคะ อืม แต่เหมือนแบบกำลังจะหลุดนะคะ แล้วเดี๋ยวความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการหาทรัพย์เอ่ยการแก้ปัญหาชีวิตเอ่ย นะอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะจะอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะเอ็มมองเป็นแบบนี้เลยนะ จะวางแผนดีขึ้นแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากขึ้นมีความรู้ความชำนาญนะคะก่อนหน้านี้อาจจะไปถูกทำอะไรมาไม่ดีจริงๆนะคะการถูกทำอะไรลับหลัง ปิดกั้นพลังงานของคุณการถูกทำอะไรลับหลังการถูกหลอกถูกโกงหรือมีใครถูกหลอกถูกโกงอะไรมาหรือเปล่าคะ อืมเพราะว่าก่อนหน้านี้ให้เห็นว่าทรัพย์คุณดีนะ ช่วงนี้ก็ อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกคนดิสเครดิตนะจังหวะนี้ทำไม่ดีทำอะไรลับหลังคุณ มันก็เลยส่งผลนะคะ อ่าแต่ความเป็น The Empress ขึ้นนะ The Empress The Emperor ขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครในเรื่องของคู่นะคุณมีเกณฑ์เป็นคู่ทรัพย์คู่บารมีด้วยนะคะ ถ้าใครในเรื่องของทิศทางคู่นะใครที่โดดเดี่ยวต้องเดินทางด้วยตัวคนเดียวเหมือนจะต้องไปพิสูจน์ตัวตนอะไรบางอย่างนะ เพื่อเป็นการ รอที่จะเจอคู่ทรัพย์คู่บารมีนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้น่าจะถูกปิดกั้นไว้ จริงๆอ่ะคุณมีคุณมีอยู่แล้วอ่ะคุณมีความอุดมสมบูรณ์คุณมีทรัพย์สิน อืม คุณมี คุณมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะก่อร่างสร้างตัวมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่แบบอาจจะแบบดูมันเหนื่อยมันยาก ดูต้องทำคนเดียวแก้ปัญหา อ่า เงิน การเงินอาจจะไม่ค่อยได้คล่อง แล้วก็ไปเสียกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันอยู่นอกเหนือ ในที่ ใน ในสิ่งที่คุณแบบ วางแผนไว้อะค่ะ แต่กำลังจะหลุด ภาวะนี้กำลังจะหลุด แล้วเหมือนมันไปสร้างการเรียนรู้อะไรบางอย่างของคุณเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ในอนาคตเห็นว่าการเงินของคุณจะกลับมามั่นคง นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไปถูกในเรื่องของการถูกโกงมาด้วยนะ ถูกโกง แต่ตัวพื้นฐานของคุณอะเอาจริงๆดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่รู้แล้ว เล่ห์เหลี่ยมทันคน นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่รู้เล่ห์เหลี่ยมทันคน แต่อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่แบบ มันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ จังหวะที่มันเลี่ยงไม่ได้พอดี นะคะ จริงๆคุณเป็นคนฉลาดนะ แล้วก็รู้ รู้เหลี่ยมทันคนแน่นอน หกเหรียญจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ การเงินเดี๋ยวจะโฟลว์แน่นอน การเงินเดี๋ยวจะโฟลว์ ไม่ต้องห่วงเลยนะ การเงินความสุขบารมีมาเต็มมากนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้วันนี้ เราก็อาจจะเป็นคนที่ชอบเกื้อกูลผู้อื่นแล้วก็ทำบุญด้วยนะคะอ่าจริงๆนะ มีคนที่พยายามคอยขัดขวาง มีคนที่พยายามคอยขัดขวาง อาจจะเป็นหลายจำพวกหลายหลายคนหลายพลังงาน ขัดขวางให้คุณไม่ได้ให้คุณพยายามไม่ให้คุณไม่สำเร็จ ทำอะไรหลอกโกงคุณ ขัดขวางในเรื่องเนื้องานของคุณนะคะ อุปสรรควุ่นวายปัญหามันเข้ามามาก นะช่วงนี้นะ แต่เดี๋ยวแน่นอนค่ะ ด้วยด้วยความเป็นตัวคุณน่ะ เดี๋ยวเอ็มมองว่าคุณจะจัดการไปได้นะ จัดการได้ดีด้วยนะคะ เข้ามาแบบหลากหลายเลยนะ แบบ อาจจะมีทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องคน เรื่องที่ค่าใช้จ่ายมันเกินในข้อกำหนดที่เราวางแผนไว้ นะคะ ทั้งๆที่เราเป็นคนทำอะไรเนี่ยมีการวางแผนที่ดีรอบคอบอยู่แล้ว แต่มันบางทีมันนอกเหนือจากการที่เราวางแผนนะคะ แล้วก็ตอนนี้จักระที่สามอ่ะจักระที่หกตาที่สามคุณเปิด เดี๋ยวคุณจะเห็นได้ทะลุปุโป่งอะไรมากกว่านี้ ของเก่าของเดิมหรือ ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ความชาญฉลาดของคุณกำลังจะกลับมานะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบถูกปิดกั้น ถูกแบบถูกขัดขวาง ถูกปิดกั้น ทำให้มันไม่ไม่ไม่โฟลว์ไม่ราบรื่นนะ เดี๋ยวขอ ดูสักสามใบนะคะ ขอขยายห้าเหรียญก่อนแล้วกัน ขอขยายหน่อย อืม เหมือนเพื่อให้แบบเซนส์ของคุณมันเปิดเพิ่มนะ ถูกขวางจริงๆนะคะ อ่ะ เจ็ดถ้วยมาอีกนะ เหมือนถูกขวางจากหลายทิศทางนะคะ ไม่ให้เซนส์ แต่แต่นั่นแหละการถูกขวางมันเหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เซนส์คุณเปิดมากขึ้น หรือก่อนหน้านี้อาจจะมาจากเพราะความใจดีของคุณก็ได้นะคะ ความใจดีของคุณ แต่ถามว่าจริงๆแล้วคุณมองคนออกไหม มองคนออก ความเป็นราชาถือถ้วย มองคนออก แต่พอคุณไปช่วยเหลือคนที่ไม่ควรช่วย คุณอาจจะได้ไปช่วยเหลือคนที่ไม่ควรช่วยมา มันเลยมันเป็นพลังงานกลับมา feedback ทำให้ให้ให้การเงินการทองหรือความคิดของคุณมัน drop ลง นะคะ น่าจะเป็นจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง แต่มองว่าเดี๋ยวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวกำลังจะหลุดคอยสักหนึ่งใบ โอเค อืม เซนส์สัญชาตญาณเปิดเพิ่มขึ้นนะคะ บารมีก็มานะ บารมีก็มา แล้วก็คนที่คิดไม่ดีกับคุณมันน่าน่าจะมาจากหลากหลายทิศทางเหมือนกัน ค่อนข้างจะวุ่นวาย ค่อนข้างจะจะต้องไปลุยไปสู้ มีคนคิดไม่ดี นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณได้ไปช่วยเหลือกับคนที่แบบอาจจะไม่ควรช่วยเหลือแล้วมองว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้แล้วแหละ คุณรู้แล้วแหละว่าสำหรับบางคนเนี่ย การช่วยเหลือไปมันไม่ได้ จะทำให้ ให้เกิดผลดี นะคะสำหรับบางคนช่วยเหลือไป แล้วก็อาจจะเป็นเกณฑ์ว่าการเข้ามาของคนคนนี้มาเพื่อผลประโยชน์ แล้วตอนนี้แต่เอ็มมองว่าคุณรู้แล้วแหละ แต่เหมือนคุณกำลังจะแบบหาวิธีจัดการ แล้วเอ็มมองว่าคุณจะจัดการได้นะ อืม อ่ะเดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำนะคะ ให้สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงาน นะคะ คลิปนี้ในวันนี้หน่อย แล้วก็สำหรับคนที่ใครยังไม่มีคู่นะ มีเกณฑ์จะมีคู่ด้วยนะคะ จะเป็นคู่ทรัพย์คู่บารมีนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำอะไรด้วยตัวคนเดียว อ่า คู่ของคุณมันเหมือนแบบมองกันเหมือนแบบสวนกันไปสวนกันมาไม่เจอกันสักทีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคู่ทรัพย์คู่บารมีนะคะ เหมือนคุณจะต้องไป เจอความโดดเดี่ยวไปเรียนรู้ไปอยู่กับตัวเอง ต้องใช้ชีวิต ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอะค่ะ เพื่อเวลาการเวลาเจอคนที่เป็นคู่ที่มันจะต้องเป็นคู่ทรัพย์คู่บารมีกัน คุณจะได้ไม่ต้องเอาพลังงานของคุณอะค่ะ ไปไปกดใครเขาหรือไปทำอะไรไม่ดีกับเขา เพราะคุณแบบเหมือนได้เรียนรู้มาถึงจุดหนึ่งแล้ว เข้าใจมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะค่ะ อืม เพราะว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่เต็ม นะ มันอาจจะทำให้เวลาการเข้ามาของของคู่ทรัพย์คู่บารมี มันอาจจะทำให้เดินกันยาก แล้วก็อาจจะทำให้ไปต่อทำให้ทำให้ไปต่อกันยากได้นะคะ คุณเลยต้องเหมือนต้องไปอยู่ในจุดของความโดดเดี่ยว ต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียว ต้องเรียนรู้ด้วยตัวคนเดียว อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ อ่ะขอคำแนะนำนะคะ จากพี่ไพ่ห้าใบนะ แล้วหลังจากนี้นะคะ มีไพ่พี่ไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะ ขอห้าใบค่ะ ว้าว The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ จริงๆ แสดงว่าเป็นไปในทิศทางอย่างที่เอ็มพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะ คุณจะถูกกำลังจะถูกปลดล็อก กำลังจะปลดล็อกจริงๆนะคะ แสดงว่าบางคนเนี่ยจะกะ อ่ะแน่นอนแหละ จักระที่หกเปิด แล้วก็บางคนอาจจะแบบเปิดทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ The Sun มา เดี๋ยวทุกอย่างจะง่ายขึ้น กระจ่างแจ้งชัดเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากขึ้น อืม อะไรที่มันอึดอัดที่มันค้างคา แล้วก็ The World มาอีกนะคะ The Sun The World นะ โอ้โห ได้ไปเรียนรู้จนจบครบรอบบริบูรณ์นะคะ แล้วตอนนี้เหมือนแบบทุกอย่างคุณเรียนรู้จนแบบคุณเข้าใจทั้งหมดแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเกิด อะไรที่มันอึดอัดปิดบัง อะไรที่มันแบบอึดอัด คิดไม่ออกแก้ปัญหาไม่ได้ จัดการยาก เหมือนตอนนี้แบบใช้การวางเข้าใจแล้วอะค่ะ เข้าใจในการวิธีการแก้ปัญหาในทุกๆเรื่อง แล้วก็ใช้การวางใจในการเข้าแก้ปัญหา บางอย่างจะต้องลุยต้องสู้ก็ต้องลุยต้องสู้ ก็มองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆ หลายๆอย่างใช้ความใจใจดีใช้บารมีในการเข้าแก้ไขนะ แต่ทุกอย่างคุณเรียนรู้จนจบ แล้ว The Sun The World ค่ะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่ที่สุดในสำรับ แล้ว The World เป็นไพ่ที่รองลงมา ทั้งความสำเร็จทั้งความสุขสมหวังนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ ไพ่อยากมาบอกนะคะ ทุกอย่างกระจ่างแจ้งชัดหมดเลย โอ้โห บารมีก็มา พลังงานใครคะเนี่ย บารมีมาเต็ม เหมือนการถูกเปิดออกครั้งนี้ การเรียนรู้ครั้งนี้ การถูกทำอะไรบางอย่างในครั้งนี้นะคะ มันจะไม่มีใครทำอะไรได้อีกแล้วอะ เอ็ม เอ็มมองเลยนะแบบอ่ะเป็นเรื่องบางบางคนอาจจะโดนเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่บ่อยๆบ่อยๆถ้าใครแบบเห็นแก่ตัวกับคุณหรือใครทำร้ายคุณนะคะ คุณอาจจะแบบเหมือนยอมอืมปล่อยไป แต่แบบเออเหมือนเหมือนเราก็จะมีมาตรฐานของเราอยู่นะ เรามีขอบเขตของเราอยู่นะ แต่ก็เหมือนว่าก็ยังยอมให้เขาได้ได้เข้ามาทำก็ยังได้เข้ามาได้เอาเปรียบคุณอยู่ ได้ทำอะไรลับหลังคุณอยู่ ได้ทำอะไรที่แบบ ก็ยังสามารถทำคุณได้อยู่ แต่มองว่าหลังจากนี้ไปจะไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้วนะ เพราะแบบมันถึงจุดที่แบบบารมีคุณครบพร้อม มันถึงถึงจุดที่แบบทุกอย่างมันกระจ่างแจ้งมันชัดใน มันมันไขมันไขมันสว่าง มันมันมันไขมันสว่างในในหัวสมองคุณเลยอะเออ แบบนั้นเลยนะคะ อืม เคลียร์ได้หมดแล้วจริงๆ อืม เอ็มมองว่าเคลียร์ได้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลายๆอย่างหลายๆปัญหา คุณจะเคลียร์จะจัดการได้เร็วๆนี้ การเงินมา ใครอยากมีลูกได้ลูกด้วย การเงินมาทรัพย์มานะคะ บารมีก็เปิด ครูบาอาจารย์ก็ดี ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ ว้าว เซนส์ เซนส์แรงมากด้วยนะคะ เอ่อ อยู่ในจุดที่แบบ เซนส์สัญชาตญาณ ทุกอย่างเปิดหมด บารมีเกิด บารมีก็มาเต็ม ความใจดีของคุณยังอยู่อยู่นะ แต่ความใจดีของคุณหลังจากนี้ไป จะเป็นความใจดีที่คุณจะไม่ยอมให้ใคร เหมือนเหมือน เอ็ม เอ็ม จะอธิบายยังไงดีคะ เหมือนคุณเป็นคนที่รู้แหละว่าคนนี้เป็นยังไง แต่เหมือนคุณก็ เออ เหมือนก็อ่ะ ให้เขาประมาณนี้แล้วกัน ให้เขาประมาณนี้แล้วกัน ช่วยเหลือประมาณนี้แล้วกัน หรือบางอย่างที่คุณไม่เข้าใจอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แต่หลังจากนี้ เอ็มมองว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนคุณจะช่วยคนที่ควรช่วยอะค่ะ อืม หลังจากนี้ไปคุณน่าจะมองออกแล้วว่า คุณจะช่วยคนที่ควรช่วย ถ้าใครที่ไม่ได้สมควรได้รับการช่วยเหลือ คุณจะไม่ช่วยแล้ว เอ็มมองแบบนี้นะ อืม แบบประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ พลังงานคลิปนี้ในวันนี้นะ ถ้าใครฟังแล้วชอบฟังแล้วใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ว่าตรงกับพลังงานใครบ้างนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนค่ะ เจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่นะ พรอันดี พรอันดีใด พรอันประเสริฐก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ก็วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ